ต้นนี้เป็น น้อยนาเพชรปากช่องครับผม ปลูกมาได้ เกือบปีแล้วครับ ยังไม่เคย ติดลูกเลยครับผม ออกดอกก็ร่วงหมด ผมจะมาดูกิ่งที่ผมตอนไว้ครับ นี่ครับผม ตอนไว้ได้ สองอาทิตย์ครับผม รากก็ยังไม่ออกนะครับผม แต่พอตอนแล้วครับผม มัน มันเกิดยอดใหม่ครับผม แล้วก็ออกดอกมา เดี๋ยวผมก็จะมาตอนอีกครับผม ที่แรกคิดว่าจะตัดแต่งกิ่งครับ ก็เลยเดี๋ยว ตอนเอาดีกว่าครับผม ไม่ออกรากก็ไม่เป็นไรครับผม ดีกว่าตัดกิ่งทิ้งเฉยๆครับ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ นี่ผมจะใช้เป็นอันนี้นะครับ ผมใช้เป็นดินถุงครับ อันนี้ผมผสม น้ำยาเร่งรากเอาไว้แล้วครับ ผมไม่ได้ใช้เป็นขุยมะพร้าวครับ ผมใช้เป็นดินแบบนี้เลย นี่ครับ ดินถุงๆเนี่ยครับ ถ้ามันเป็น ดินสูตรเพาะครับ สูตรสำหรับเพาะเมล็ดเนี่ยมันจะละเอียดครับผม ไม่ต้องไปแช่น้ำครับ ส่วนมากผมใช้อย่างนี้ตลอดครับผม ไม่ไม่ได้ใช้ขุยมะพร้าวครับ ใช้ขุยมะพร้าวบางทีไปตอนแล้วมันเหลืองครับผม แบบนี้ก็ออกรากดีเหมือนกันครับ ครับผม หลังจากปั้นกิ่งไปแล้วครับ จากสิบกิ่งนะครับผม หายแล้วครับ หักแล้วสองครับผม กิ่งมันเปราะครับผม หักง่ายมากครับผม อ่า ถ้าเป็นกิ่ง กิ่งแบบนี้ครับผม ที่ผมจะเลี้ยงเอาไว้อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะ ตอนสูงขึ้นมาหน่อยครับผม แต่กิ่งที่ผมจะไม่เอาไว้จะตัดทิ้งก็นะครับ อย่างกลางๆเนี่ยผมก็จะตอนต่ำหน่อยหนึ่ง เวลาตัดก็ตัดตรงนี้ไปเลย ผมจะเลี้ยงไว้แค่สี่กิ่งครับผม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ที่เหลือนี่ก็จะเอาออกหมดเลยครับ ลองตอนดูครับ ตอนนี้ก็ตอน ครบแล้วครับผม นี่ผมใช้ ไม้ค้ำแล้วก็ใช้การโยงกิ่งเอาไว้ครับ เท่ากับตอนไปทั้งหมดแปดกิ่งครับผม แล้วก็มีของเก่าที่ตอนไว้ก่อนหนึ่งกิ่ง เป็นเก้ากิ่ง ถ้าได้ผลอะไรยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่คลิปหน้าครับผม เรียบร้อยครับ หักหมดครับที่ตอนไว้
Oh no!
แต่นี่ครับ ที่อยากได้จริงๆเนี่ยครับ อยากตัดทิ้งครับความจริง รอบหน้าลองใหม่ครับ